สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นที่มีต่อแผนยุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เพื่อให้แผนยุทธศาสตร์ที่จัดทำขึ้น สอดคล้องกับการทำงานในอนาคต ที่จะเน้นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการดำเนินงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของทั้งภาครัฐเอกชน รวมถึงประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า หรือ Stakeholder ของ PEA นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นประธานการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นที่มีต่อแผนยุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากผู้บริหารพนักงานของ PEA ที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานตามแผนยุทธศาสตร์ ที่แผนนี้จะเน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ยกระดับการทำงานขององค์กรให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี digital transform ทั้งระบบจำหน่ายไฟฟ้า การลงทุนใน Smart Technology และการปรับเปลี่ยนสู่ Smart Grid รวมทั้งการจัดทำ Business Model ที่เหมาะสม เพื่อรองรับการดำเนินงานในธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ตลอดจนให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้าที่จะเปลี่ยนไป การดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล และมีความรับผิดชอบต่อชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม การเพิ่มปริมาณการใช้พลังงานสะอาด แผนยุทธศาสตร์นี้จะเป็นแนวทางให้ PEA ดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย ก้าวสู่การเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าต่อไป
การรับฟังความคิดเห็นการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในครั้งนี้ จะนำความคิดเห็นผู้บริหารและพนักงาน PEA ที่เกี่ยวข้องไปปรับปรุงแผนยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงาน ส่งผลดีทั้งต่อองค์กรและประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าในอนาคตค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ